Fighting dreamer 信じるがままに Only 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 oh Just go my way Right here, right now.
วันนี้อยู่กับผมในรายการซิลโกอีกแล้วนี่ก็กับเกม Minecraft Mod ไม่ใช่ Mod Add-on Titan นะเป็นเวอร์เป็น เป็นอันนี้เป็นของคนไทยสร้างเองเลย นะผมเห็นมีคนหนึ่งเขาสร้างไว้ เขาบอกว่าให้เครดิตด้วยนะเครดิตเขาก็อยู่ใต้คลิปทุกอย่างเขาอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคนะผมจะสืบเนื่องจากเอ่อ add-on ครั้งที่แล้ว ไอ้ที่มันลงแล้วมันตัวเล็กอะ่ะ จำได้ไหมที่ลงกับตัวเล็กเมืองของผมอะ่ะ เออผมรู้แล้วทำยังไงคือตอนนี้ผมลงกับผมไม่ได้ใส่ behavior ไง อันนี้น่าน่าจะใช่นะ เอามาใส่ behavior and texture pack เสร็จแล้วแล้วก็ให้กด generate นะแล้วเลื่อนมาตรงนี้ครับ resource pack ครับ นี่ นี่ฮะเครดิตเออคุณกัสคุง นะครับ อืม กดเข้ามานะกด behavior ครับแล้วก็กดขึ้นมาแบบนี้ครับ continue ไป อืมนี่นะ แล้วก็คงจะ creative นะครับคงไม่ survival อ่ะ อืมนะฮะเพย์เลย น่าจะตัวใหญ่แล้วล่ะตาเนี่ย เพราะว่าใส่ behavior เพราะตาเพราะว่าครั้งที่แล้วไม่ได้ใส่ behavior แต่ว่าครั้งนี้เด็ดครับคนไทยทำรู้สึกจะเอาอันเก่าไปดัดแปลงหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจ แต่ครั้งนี้เด็ดครับ อะไรเด็ดมีไททันเพิ่มครับ เออไม่ได้มีแค่นั้นนะเออ นี่ดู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  ดาบมีทั้งดาบมีมีดาบจิ๋วด้วยอันเก่าไม่มีโอมีดาบไม้มีปืน อันเก่าไม่มีนะปืน อันเก่าไม่มีนะเออ ดัดแปลงเอาเอามาดัดแปลงสวยครับชอบชอบ มีอะไรอีก อืม รู้สึกว่าจะมีฮัก โหกระตุกกระตุกอะไรกระตุกกระตุกกระตุกอะไร ของใครลงแล้วกระตุกก็นั่นแหละครับท่านผู้ชม ของผมก็แหลกพอกัน ซอมบี้พิกแมนนะเออลองก่อน มันมีอีกใช่ไหมแต่ว่าต้องไปลองกันเอาเองนะครับ แต่ที่แน่ๆก็มีคร่าวๆพวกนี้ อืม หา หา House Ammo อืม ช่างมันเถอะครับ แล้วก็เออเอเลน มันมีเอเดี๋ยวนั้นลองกันแหลกเปล่า ว้าวมันตัวเท่านี้อีกแล้ว อ๋อนี่ไงหัวใหญ่ละนี่นะฮะเนี่ยนะตัวใหญ่ละ ลองซอมบี้ อ้า อ้า ค้างค้างค้าง เด้งแน่เด้งแน่ เดี๋ยวกลับมาเจอครับสักครู่ของพวกคุณด้วยโอ้ ค้างครับเมื่อกี้ผมต้องออกจากเกมแล้วไปปิดเป็น peaceful ตอนนี้เปิดเป็นปกติละน้องซอมบี้ pigman ดู อ่ะปกติเอามาปกติ มันมีอีกนะอืมมันมีอีก skeleton หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองดู อือหืออือหือ อันนี้จะท่าอะไรเนี่ย เขาดูหน้าเนี่ยแอนนี่อันนี้แอนนี่เออ เออแล้วเอเลนทำยังไงเอเลนเนี่ยผมเห็นในคลิปนะครับคลิปคนหนึ่งเขาไม่มี เขาต้องใช้เป็น golem เอเลนนะครับเดี๋ยวนะนี่มาเจอกับเอเลนหน่อยมา นี่ ตอนนี้ก็ภาคสองมาแล้วโอ้โหสุดยอด อือ เฮียเอเลน ใครจะชนะเอเลนอยู่แล้วพระเอกต้องชนะ โอเคนะครับผมใครที่อยากได้นะครับก็ลิงก์ใต้คลิปพร้อมเครดิต นะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมเย่ นี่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  อยู่ทำไมล่ะ เฮ้ยนี่ไงห้องนี้เข้าได้ เฮ้ย อีบ้า